คุณศิลป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้ยินแล้วครับผม
ศิรประภาค่ะ
ครับ
ค่ะจากบริษัทมิตรโปรเจกต์ค่ะตำแหน่งที่กำลังมองหาตอนนี้ก็คือตำแหน่งในส่วนของ Static Equipment Engineer ค่ะ
เดี๋ยวทางทีมงานตรงๆก่อนได้เลยนะครับ Static
ครับ
ค่ะ
Equipment Engineer
Equipment Engineer
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้ชื่ออลังการมากในตลาดเขาเรียกกันเป็นตำแหน่งอะไรบ้างครับตำแหน่งนี้
จริงๆมันเป็น
มัน
mechanical engineer ก็ได้นะคะแต่ว่าคราวนี้มันเฉพาะเจาะจงลงไปอีกคือเป็นในส่วนของ
ครับ
equipment ที่เป็นเฉพาะทางในด้าน static เพราะ equipment เนี่ยจะมีแบบหลายอย่างนะคะตัวที่เป็น rotate ได้ตัวที่เป็น static ได้อะไรเงี้ยค่ะ <laughs> มันก็เลยแบบค่อนข้างเฉพาะนิดนึง
ครับแต่ถ้าชื่อ
ได้ครับ
ค่ะ
กลางๆเลยก็คือ Mechanical Engineer แหละ
Equipment
mechanical ก็ได้ค่ะแต่ว่าเราอาจจะต้องระบุจำเพาะไปอีกค่ะ
อ๋อ ครับงั้นเราใส่ชื่อนี้ไปก่อน
ค่ะ
ใช่งั้นแนะนำแบบนี้ครับคุณศิรภาเดี๋ยวเราใส่ชื่อตรงๆตามที่เราอยากได้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา
ครับ
ค่ะ
มาใส่ชื่อเพิ่มเติมได้ว่าเราจะใส่เป็น
ครับ
equipment engineer อันนึงแล้วก็อาจจะใส่เป็น
ครับ
mechanical engineer อีกอันนึงก็ได้
ได้ครับแล้วเดี๋ยวตัวเฉพาะเราอาจจะไปเพิ่มเติมใน keyword เพิ่มเติมก็ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากแนะนำเป็นทิปสำหรับทุกท่านเลยนะครับแบบบางทีองค์กรเราใช้ชื่อที่อลังการมากๆอย่างนี้บางทีในตลาดไม่มีก็แต่ไม่เป็นไรเราใส่ไปก่อนแล้วก็มาใส่ชื่อเพิ่มเติมเอา
ครับ เติมได้พบเพิ่มเติมขึ้นอีกเป็นหมื่นเลยนะครับด้านล่างมีคำไหนที่น่าจะอยู่ในข่ายของตำแหน่งงานนี้เพิ่มเติมไหมครับ
Mechanical ค่ะ
Mechanic
อ๋อมีแล้วค่ะ
Mechanical Engineer
ครับผม
น่าจะอันเดียวเลยไหมครับหรือว่ามี
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
Mechanical Design อะไรเกี่ยวไหมครับ
จริงๆ
ก็ได้ค่ะได้ค่ะ
นะฮะ มาถึง keyword ครับคำ keyword ที่อยากเห็นในเรซูเม่ของ candidate ท่านนี้น่าจะมีคำว่าอะไรอยู่บ้างฮะ
Pressure vessel ค่ะจะเป็นงานที่ดูในส่วนของถังแรงดัน
ตัว EPC นี้ใช่ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ Oil and Gas แล้วก็ Petrochemical ค่ะ
เป็น Petrochemical Industry ประมาณนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ASME อยู่ในข่ายไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วตัวคำว่า static เลยที่ตอนแรกเราใส่นี้เอาอาจจะมามันจะเป็น
ย้ำ
keyword ด้วยครับ
ได้ค่ะเป็นคำ keyword ได้ค่ะ
ครับผม oil gas oil and gas จะแบบว่าแยกคำด้วยก็ได้นะครับจะได้ชัดขึ้นด้านล่าง oil and gas อันนี้เป็นทิปอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าบางทีขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
candidate เวลาที่เขาพิมพ์ก็อาจจะพิมพ์ลักษณะแตกต่างกันครับ oil ด้วย gas ด้วยแยกกันก็ได้หรือว่าจะ oil and gas ด้วยก็ได้ keyword แนะนำด้านล่างมีคำไหนที่อยู่ในข่ายอีกไหมฮะ
ปิโตรเคมี chemical business ใช่ค่ะ
Petrochemical business ครับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีได้นะครับ
ค่ะ
มีคำอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
เท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันจาก keyword และชื่อตำแหน่งงานที่เรากำหนดเมื่อสักครู่นี้นะครับระบบเจอ candidate ทั้งหมด 1,281 เรซูเม่อ่ะมาดู
ครับ
ข้อมูลด้านล่างกันนะครับคนแรก
ครับ
Mechanical Engineer ครับนะวิศวกรเครื่องกล
ค่ะ อ๋ออันนี้ลืมบอกไปว่ามันมีข้อจำกัดตรงเรื่องของประสบการณ์เขาต้องการที่จะไม่ให้เกินประมาณ5
ครับ
ปีอะค่ะคืออายุน่าจะไม่เกิน27
ได้ทั้งอายุและก็ประสบการณ์ด้วยงั้นเดี๋ยวเราใส่ตัว
ได้ครับ
ค่ะ
กรองเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
อายุไม่เกิน 27 นะครับ
ใช่ค่ะ
ดูผลลัพธ์กันนะจำนวนก็อาจจะลดหายไปบ้างนะครับจากเมื่อกี้ 1,200 กว่าท่านนะครับพอเรากำหนดช่วงอายุจำนวนเหลือ 119 เรซูเม่นะครับคนแรก Mechanical Engineer นะครับก็จะมี
ครับ
keyword ตามที่เรากำหนดเมื่อสักครู่นะฮะมี Oil Analysis Level นะครับ
ก็จะเป็น Mechanical Mechanical Engineer ที่มีนะครับ keyword oil Static มาแบบนี้นะครับ
ครับ Static ครับ ครับผมมี keyword คำว่า oil อยู่
ค่ะแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของภาษาอังกฤษค่ะทักษะภาษาอังกฤษในระดับดีดีขึ้นไปค่ะ
mechanic ครับผม มีภาษาด้วย ครับงั้นเดี๋ยวไปเพิ่มเติมทักษะด้านภาษากันนะครับเป็นตัวอย่าง
ดี
ค่ะ
ให้กับทุกท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องมีคะแนนสอบใช่ไหมครับหรือว่ามีก็ได้
เอาเป็นระดับความชำนาญดีกว่าค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีคะแนนยืนยันด้วยก็ดีค่ะ
แล้วแต่ความถนัด อ๋อโอเค
เลือกไปเผื่อ
เลือกได้หมดเลยนะครับเราสามารถกรองได้กำหนดตามนี้เลยไหมครับหรือว่ามีกำหนดของหน่วยงานเพิ่มเติมอยู่แล้ว
ค่ะ ประมาณนี้ได้ค่ะ
ประมาณนี้ได้งั้นเราเลือกให้ทุกหัวข้อเลยจบการศึกษาต่างประเทศก็ได้ถูกไหมครับหรือว่าจบหลักสูตรนานาชาติ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับจำนวนก็จะลดน้อยลงไปบ้าง
หามานานหรือยังนะครับตำแหน่งนี้
โอ้ <laughs> น่าจะ3 เดือน <laughs> เพราะว่า
โอ้
ครับ
ประสบการณ์ส่วนใหญ่จะเกินหรือไม่ก็จะเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยู่เลนส์ระหว่าง3-5 ปีส่วนใหญ่จะยังไม่ได้เฉพาะทางอะค่ะ
ครับ ไม่เจอ อย่างท่านนี้เป็น
อืม
mechanical engineer นะครับก็ oil and gas นะครับแล้วก็ช่วงอายุไม่เกิน
ค่ะ
27 แน่นอนแล้วก็ได้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษมาด้วย
ค่ะ
ถ้าประมาณนี้ happy ไหมครับเป็นลักษณะนี้
happy ค่ะเดี๋ยวต้องดูในรายละเอียดด้วยว่าเขาเคยทำ
เพิ่มเติม
pressure vessel มาด้วยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ได้เลยครับก็แนะนำวิธีการตามที่นำเสนอให้ดูวันนี้นะครับสามารถไปเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
ดูได้
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ